ดูกันต่อครับ ข้อที่ สามสิบเก้า ข้อที่ สามสิบเก้า เนี่ยครูถือว่าข้อสอบข้อนี้ออกได้ยากมากนะ ออกได้ยากมาก โจทย์บอกว่า A B C เป็นจำนวนนับที่ต่างกัน คล้ายๆกับคือข้อเมื่อกี้เลย แต่เขาบอกว่า หนึ่ง เท่ากับไอ้ก้อนเนี้ย เขาต้องการหาว่าค่าที่น้อยที่สุดของ A บวก B บวก C เป็นเท่าไหร่ ค่าที่น้อยที่สุดของ A บวก B บวก C เป็นเท่าไหร่ เราก็ย้ายตัวเลขครับไปไว้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอาตัวแปรเนี่ย แบบนี้ ก็จะเป็น หนึ่ง ลบ หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสาม บวก หนึ่งส่วนเจ็ด จัดใหม่ อันนี้คอรนอเป็นเท่าไหร่นะ คอรนอก็เป็น สี่สิบสอง นะครับ สอง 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 หนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด สาม หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด หก ออกมาเป็น หนึ่ง ลบ ยี่สิบ เป็น สี่สิบเอ็ด ส่วน สี่สิบสอง จัดต่อ สี่สิบสอง ลบ สี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สี่สิบสอง หรือเท่ากับ หนึ่ง ส่วน สี่สิบสอง คราวนี้ปัญหาคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า A B C เป็นเลขอะไร เราก็จะต้องมาเปลี่ยน หนึ่ง ส่วน สี่สิบสอง เนี่ย ให้เป็นครับ ให้เป็นเศษส่วนเนี่ย สามตัวบวกกันอยู่ ก็หมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เป็นเศษส่วนครับ ที่ตัวเศษเป็น หนึ่ง แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยมี สาม ชุดบวกกันอยู่ มันถึงจะได้คำตอบออกมา โอเคนะ อ่ะ เทคนิคหนึ่งครับที่เราจะเอามาใช้เกี่ยวกับการจัด จัดเศษส่วน หนึ่งชุดเนี่ย ให้มันกลายเป็นเศษส่วน สาม ชุดบวกหรือลบกันได้ ให้เราไปดูตัวประกอบของตัวส่วน ตัวประกอบก็คือ เจ็ดคูณหก ครูก็จะพยายามเอาตัวตัวตัวประกอบนี่แหละครับ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยลองคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนไปเรื่อยๆ ก็คือทำอย่างนี้ หนึ่งส่วน A บวกหนึ่งส่วน B บวกหนึ่งส่วน C ชึบ วาง ปั๊บ อันนี้มันจะเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่สิบสอง ใช่ไหมครับ สมมุติว่าครูเอาหกคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน ออกมาเป็นหกส่วน หก สอง สิบสอง คูณกันออกมาได้เท่าไหร่ เอิบเอิบเอิบเดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ ครูก็จะเขียนแบบนี้ มันคือหก ส่วนหกคูณกับหนึ่งส่วนสี่สิบสองใช่ไหม เรารู้ว่าถ้าเราทำให้ส่วน เท่ากัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับส่วนเท่ากัน เราก็สามารถเอาเศษมาบวกกันได้ใช่ปะ อันนี้ครูก็เขียนเหมือนเดิม บวกหนึ่งหารด้วยสี่สิบสองคูณหก ชึบ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ครูจะเขียนตัวเลขเอาไปแทนพวกเนี้ยตัวเศษเนี่ยยังไม่รู้ แต่เรารู้หนึ่งอย่างว่าไอ้เลขหกเนี่ย เรารู้ว่ามันมีตัวเลขสามตัวบวกกันแล้วได้หกคือแบบนี้ มันคือหนึ่งบวกสองบวกสามเลย นี่ไงเพราะถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามมันจะรวมกันได้หก หกกับหกตัดกันก็ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นครับเราก็เลยได้ค่าตัวนี้ออกมาละ ชึบอืม หนึ่งส่วน a ครูวางตรงนี้ ปั๊บอืม มันก็จะไปเท่ากับ อ่าหนึ่งส่วนสี่สิบสองคูณหกได้เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบสองคูณหก หก สอง สิบสองอ่าหก สอง สิบสองโอ้ยคูณยากเหลือเกินตัวเลขเนี่ย อ่าอย่าลืมว่า A B C เป็นจำนวนนับที่ต่างกันนะ โอเคป่ะมันเป็นจำนวนนับสามตัวที่ต่างกัน สี่สิบสองคูณหก ได้สองร้อยห้าสิบสอง สองไปตัดหก อันนี้ตัดกัน เหลือ หนึ่งส่วนสาม ตัวส่วนตัวต่อไปก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน สามคูณสี่สิบสอง สาม สองเป็นหก สาม สี่สิบสอง อืม มันก็จะไปจำกัดที่ทำไมครูเนี่ยเออ อ่ะ โอเค มูฟไป อ่า แล้วก็อีกหนึ่งตัว สามไปตัดหกได้สองใช่ไหม สาม หนึ่ง สาม สอง ก็จะออกมาเป็นหนึ่งส่วนสอง สองเป็นสี่ แปดสิบสี่ ตัวส่วนสามตัวเป็นตัวเลขที่แตกต่างกันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปว่า A คือสองห้าสอง B คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกและก็ C cat คือแปดสิบสี่ A B C สามารถสลับค่ากันได้ไม่มีผลต่อคำตอบ เพราะเขาต้องการเอามาบวกกัน แล้วก็จะได้ว่า A บวก B บวก C สองห้าสอง บวก สิบสอง หก บวกกับ แปดสิบสี่ ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่นะ สองห้าสอง บวก หนึ่งสองหก ไปบวกกับ แปดสิบสี่ สี่ร้อยหกสิบสอง คือคำตอบ ก็เป็นอันเรียบร้อยใช่ไหมครับ ข้อนี้ ยาก ไม่ต้องซีเรียสครับ ทำได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าโจทย์ออกแบบนี้ ไม่ได้ออกให้คนทั่วไปทำครับ ออกให้เทพทำครับ เพราะมันยากเกินนะ มันยากมันยากครับ โอเค ดูกันต่อข้อต่อไป